ฮ้องดูหลาย ก็เลยไปเห็นโพนปลวกอยู่หลังบ้านนะ ขุดมาเผื่อไว้ให้ มีแต่ปลวกอยู่ข้างล่างครับเนี่ย เห็นไหม เห็นปลวกไหมครับเนี่ย ปลวก ปลวก เนี่ย เอาไปให้ลูกไก่กินนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สับให้กินแล้วครับไป โอ้ย สนุกเลยบาดนี้ ทั้งผัก ทั้งปลวก ทั้งผลไม้ ทั้งหัวอาหาร <laughs> สนุกกินเลยบาดนี้ ปลวกครับอยู่เฮือนบ่อึดครับ เพราะว่าขึ้นอ้อมเฮือนอยู่ ดีคือกัน ไปก่นเอาหั้นนะ จอมปลวกแล้วก็มาให้ลูกไก่กิน พู้นนะ เอ้ย กินดีปานหยังบาดนี้ สนุกเลย บ่ฮ้องแล้วบาดนี้ กินดีเว้ย อันนี้จอมปลวกเป็นก้อนนะครับ ก็เลยเอามาโยนให้ นี่ก็เคาะกระเทาะให้มันแตกแล้วก็กินเพลินเลย เอ้ย เหนียงแต่ละตัว ใหญ่เลยบาดนี้ บ่สนเลยบาดนี้ บ่สนเฮาเลยบาดนี้ <laughs> เนาะ มีสต็อกอยู่ครับเนี่ย ว่าเบิดปลวกนะ มา บ่ย้านละบาดนี้ มีคนไก่กินแล้ว นะ สนุกเลย